จะพาคู่ไปใส่ไป
ไปจุดที่สามค่ะ
จุดที่สามที่รองรับพี่น้อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ที่สิมาชมการเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับมาเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋ง
จุดที่สามนี่มันจะเป็นหม่อง
บรรยากาศแบบ
ทุ่งนาค่ะทุ่งนา
ทุ่งนาธรรมชาตินะครับชิวๆ
ผู้ใดอยากไปพักตากอากาศ
ผู้ใดอยู่หันเดี๋ยวนี้
พ่อค่ะพ่อพ่อ
พ่อเนาะครับพ่อเขาน้องหมวยเนาะ
แมนค่ะแมน
สิอยู่นอนอยู่หน้าประจำ
แมน
มองนี่ที่มีข้อจำกัดคือเรื่องไฟ
แมนค่ะแต่ว่าสิมีแค่
มีแสงสว่างให้อยู่
แมนแมนมากางเต็นท์บรรยากาศกางเต็นท์
ไฟ ไฟชาร์จไฟหยังนี่อาจจะอาจจะมีข้อจำกัดนะครับ
เลี้ยวไปทางขวามือค่ะพ่อ
เนี่ย
ไปขวามือ
ตาดมาคือคักแต่รับพี่รับน้องกันเลย
นี่ค่ะ
นะครับน้ำคิดน้ำใจดีครับไว้พี่น้อง จี โอ ไปนี่
ขวามือตรงไปเรื่อยๆเลย
นะครับ นะครับเอาเอาผู้ใดเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ติดต่อมานะครับติดต่อคอมเมนต์คอมเมนต์มาใต้คลิปนั่นแหละนะครับจังสิเดี๋ยวได้สิให้ปักหมุดเบอร์โทรเบอร์หยังไว้ให้
แม่นค่ะ
กับพี่น้องอยู่ในกลุ่มก็น่าจะมีเบอร์ติดต่ออยู่ดอกนะครับกับน้องหมวยกับผู้หน่อยนะครับ
ตรงไปเลยค่ะ อันนี้พามาชมบรรยากาศ
อันนี้คือสำหรับผู้มาก่อน <coughs> มาก่อนงานก็อยากมาเรียนยุทธงยุทธาเนาะหมอได้นี่ก็ได้เฮ้ยรถสวนกันได้บ่
ได้อยู่ค่ะพ่อครู
คือนำรถใหญ่สวนทางอืม
อันนี้มันจะเป็นอันนั้นจักหน่อยค่ะ
อืม
ทางมันจะบ่ค่อยดีปานใด
อเวนเจอร์จังหน่อยเนาะสายลุยเนาะ
แม่น สายลุยค่ะ สายมาก
สายสายลุยสายลุย
เอาเบิ่งบรรยากาศพร้อม
อื <coughs> ม
อันนี้มันฝนตกไหม
อืมจะเล่นหูจะเล่นตา
พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานํค่ะ เพื่อผู้ใดบ่ค่อยได้เบิ่ง
ซุ่มสายไก่บ่เห็นธงเนาะ
แม่นค่ะแม่นผู้ใดอยากมากางเต็นท์จังซี่นะคะพ่อครู
คันรถติดก็สิมีรถไถลากให้เด้
แม่นค่ะแม่น
<laughs> จุดรองรับพี่น้องครับมาครับมาเมื่อเปิดฤดูกาลบ่ต้องห่วงครับสาย YouTube ครับสายพี่น้องกัลยาณมิตรกันสาย
เบิ่งเขาเบิ่งเขาไปนำมาเลยค่ะพี่น้อง
เออนี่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 
เอฟ ซี อาจจะลำบากจังหน่อย
อุ้ยมันได้ฟิวคืออย่างนี้เด้นี่คู่ว่า
เส้นทางนี้ยิ่งกว่าอย่างอีก
อืมรับรองว่ารถบ่ติด
มาติดแท้ค่ะ มีบริการเอ่อรถ
รถไถน้ำอีกอยู่ติ
รถไถมีมีค่ะ รถไถอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวไปดึงขึ้นให้บ่ต้องยาก
มันบ่มีหม่องสิได้ดึงดอกคู่ว่านี่บ่
เนี่ยค่ะ เบิ่งเขาไปนำ
ฟิวนะครับ
นี่วิวสวย
ผู้มักสันโดษทนแล้วนอกจากมาหาแต้มมันสิเนาะ
ค่ะผู้ใดอยากมาทำเอออยากมาเปิดบรรยากาศ พักผ่อน
ก่อนฮอดมืองาน
แมนค่ะ พักผ่อนวิว มีห้องน้ำมีอย่างแต่โอ้บ่บอกว่าบอกไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา
ก็สิพาไปเบิ่งเลยแม่เดี๋ยวนี้ก็ยังมาเบิ่งว่าผู้ใดสิมักเบิ่งอยู่หม้องใดก็อยู่แล้วบ่ให้เลือกบัดนี้ โอ้ยครู่ก็ว่าคือว่าหม้องแรกว่ากองกันอาญาอยู่นั่นนะ
อืม หลายๆหม่องค่ะหลายๆหม่อง
หลายๆหม้องให้เลือกนะครับ
เอาแบบเอาตามใจ เอฟ ซี ไหมค่ะมากแบบบ้านส่วนตัวก็มีมาแบบทงหน้าโอ้ยแมนแมนแมน
ตามใจพี่น้อง ผู้ที่มาร่วมขบวนการ YouTube นำกันนี่ล่ะ
แมนตามใจพี่น้องค่ะ
เอ อพี่น้องเฮานี่ล่ะ
พี่น้องมักแบบใดจัดเลย หรือพี่เอียงจะมาก่อนมาเก็บเห็ดก่อนก็ได้เด้อค่ะ พี่เอียงแล้วว่าเราสิมาเก็บเห็ด
นี่คืออยู่ดอกแผนกแม่ครัวเฮ็ดแนวอยู่ คนบักฮวงบักหอยมาตำกินคือยังอยู่บ้านครู่นี่มาเว้
อืม เนี่ยค่ะบัดนี้ก็ถึงแล้วเด้อค่ะ
ย
เป็นป้านี่ล่ะเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายมือค่ะพ่อครู
อ๋อเป็นปลายูคาจ้ะนี่
แมนค่ะป่าอยู่ค่ะซ้ายมือ
อืม เดี๋ยวนี้เล่มบ่
แมนค่ะแมน
อ้าวทางเขาคือดีแต่มันจะได้ซับหน่อไม้ก่อนตัวนี่ใครเป็นจังซี่
จะได้เอาหน่อไม้ไปกินน้ำนะคะมื้อนี้
เนี่ยนั่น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 
นี่ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแล้วค่ะตรงนี้เดี๋ยวซ้ายมากกับแมนฮอดแล้ว นี่ผู้ใดอยากมากางเต็นท์นอนก็ได้
บาดหม่องกลางเต็นท์แม่งว่าคือคัก ว่าเฮ็ดยูคาบ่ออกบ่ล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดยังบ่คันได้ออกค่ะพ่อ
เนาะ
บ่ค่อยมื้อบ่คันได้ออก เดี๋ยวมื้อออกสิแบบมาเก็บให้เบิ่ง
โอ้ยปลาเห็ดยูคาคักๆตัวนี้เห็ดขมของแซ่บตัวนี้
นี่ค่ะ ปลาเห็ดขมขี้ไปเรื่อยๆค่ะ มีสาน้ำผู้ใดอยากกินปลากินปูตึกกินเลย
น่ะเอ้ย มันมาเฮ็ดคอนเทนต์กันก่อนหน้านี่ก็ดีเด้เนาะซุมมาก่อนเนาะ
<laughs> แม่นค่ะผู้ใดมักมึงได้จัดเลย
เออ
นี่ค่ะขี่ตรงไป
โอ
มีสระน้ำ
้สระน้ำอย่างดีเลย
สระน้ำค่ะ
โอ้ใส่พลังงานโซลาร์เซลล์บ่สูบน้ำบ่
แมนค่ะ แมนไม่มีโซลาร์เซลล์ไว้ให้
อืมตรงบ่คือจังได
เลี้ยวค่ะเลี้ยวนี่เป็นบ้านนี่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 ค่ะพอคู่นี่เด้เห็นบ่น่ะนะ
เลี้ยว อ๋อครับจุดที่จุดที่นี่กับโอ้ อีกฟิวเลยครับนี่
นี่ค่ะนี่
มาเลยมาเลยนี่โอ้ยมอง
เด็ก สิผู้ใดมักกล้วยมักหยังกันนั่น
น่ะ
นี่ค่ะพ่อเพิ่นอยู่นี่พอดี
น่ะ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 มีผู้อยู่พอดีตัวคือมีเด็กหน่อยนำเนาะบัดนี้
โอ้ผู้ใดมาเล่นน้ำตาเนาะบัดนี้
ไปไปลงไปลงไปเฮาบัดนี้มามามาเดี๋ยวครูสิ
เอาว่าแม่นลูกหนูติ เอา คือมาหอดก้อนกันจังสั่น ยังวะ
ลูกสาวติ
ลูกสาวกับลูกชายตอนนั้น
อ้าวมาจากไหนเนาะบัดนี้ ฮะขี่มอไซค์มาติ ปาดนะครับหม่องนี้ ปาดหม่องนอนแหม หม่องนี้ก็คักเด้พี่น้องบัดนี้อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับผู้เฝ้าเถียงครับอีพ่อซื้อหยังก่อนเหรอ พ่อเอเนาะเอ้ยพี่น้อง อ้าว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  คู่น้อย สักจะติดใจหม่องนี้ซะแล้วนี่ ได้เทียนดังไฟเนาะ โทษโทษนะครับหมองกลางเต็นท์อยู่หลาย ห้องน้ำห้องในมีเอามามารีวิวมาเบิ่งไม่รู้บัดนี้
มาค่ะมาค่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งดูหมองอยู่หมองเศร้าป้าดทั่ว
อันนี้ลูกสาวกับลูกชาย
นี่ครับฟอร์จูนคนไหนฟอร์จูนครับ คนไหนแทนคุณครับ นี่นี่แหละครับเจ้าของช่อง YouTube ครับ เนี่ยจ๋านะครับโอ้ยหมองนอนเว้นก็มีบาดนี้
จ้ามาค่ะมาอันนี้เป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำห้องในหมองอาบน้ำมี ทวน
อันนี้
เดือน อันนี้คืออีกหม่องหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอาละที่นี่มาแล้ววันที่
ค่ะ
มาก่อนก็ได้นะครับ มาก่อนก็ได้ในจุดที่
แมนค่ะแมน
ที่สามนี่
อันนี้เป็นบ้าน
ทวนหน่อไม้แกงก็มี
ค่ะผู้ใดอยากแกงหน่อใหม่เป็นแกงได้เลย
อยากกินปูกินปลาก็เอาเข่าติดดังเอาเพิ่นว่ามันหลาย นะครับ
อันนี้เป็นจุดที่สามค่ะ
จุดที่สามในการ ลองเลี้ยงงัวน้ำติพอ
เลี่ยงค่ะเลี่ยง
โอ้
นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นบ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวนป้าดทั่ว
สวนค่ะ
บ้านสวนอีหลีเด้อนี่พี่น้อง
อันนั้นเป็นสถานที่เลี้ยงไก่แอดมินค่ะ
เลี้ยงไก่อ๋อปกติปกติหมวยนี่ เลี้ยงไก่เฮ็ดเกษตรนำแม่นบ่
ให้ประเสริฐผสมผสานค่ะ
อืมได้
พอมันมาอยู่บ้านได้สองปีแล้ว
ได้ไปอบรมไสมามาแล้ว
ไปอบรมตามหน่วยงานนี่แหละค่ะ ต่างๆที่เพิ่นจัดบ้านมวยจะเป็นหมู่บ้านพัฒนาไหมคะ
อืมห่วย สายนี่มันเป็นสาย เกษตรตัวนี่แหม หลักคิดเกษตรพอเพียงครับ ของหมวยนะครับเป็นสวน คอนเทนต์มันสิคือสิอยากละล่ะเอ้ยเฮ็ด YouTube แหม
นี่แหละค่ะบ้าน
นี่นะครับ
ก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่ทางคุณ
อ
ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ
ืมครับ นี่บ่อึดอยู่อึดกินซะพอเพิ่น บ่อยากให้พี่ให้น้องมาเลยแม่
มาค่ะพี่น้องมาค่ะมา
เอาเอาจุดที่สามนะครับ ผู้เบิ่งคลิปแล้วติดต่อหมวยมาเลยครับ เปิดฤดูกาล
ค่ะ อยากอยู่จุดใด
ไม่ต้องห่วง เลือกบริโภคเลยเลย ฟิวได้ได้เบิด
มักจุดใดบอกหมวยค่ะเดี๋ยวหมวยมาจัด
แต่ละที่มีทรัพยากรรองรับจุดนี้ก็แค่ว่าขอจำกัดคือเรื่องไฟชาร์จ
แม่นค่ะ
เท่านั้นนะครับ ขันบ่ติดตรงนี้ก็คือจบข่าวเลย
แม่น
สบายนะครับ เอาแนะนำพี่แนะนำน้องซับนี่ขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้มีน้ำใจนะครับ น้องหมวยฟอร์จูนแทนคุณนะครับที่
ค่ะ
อย่างยิ่งครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อชุดต่อไปก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ